ไปแล้ว
โอ้ยไปไหนน่ะ
โอ้โหโอ้โห
ไปไหน
โอ้โห
ไปไหน ดีใจดีใจ ยังผักผมนะครับ
มีอะไรมาฝากผมบ้างครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้ยต้องรถเก็บเลย
เช้าวันใหม่นะคะ
เดี๋ยวรถเก็บคน
อีกหนึ่งวัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคนขโมยอ้อย หยุด หยุด หยุดคุณ ป่วนแต่นอ มาป่วนแต่เสาแต่นอ เอาไงดี เอาไงดีครับพ่ออ้วนครับ ผุ่นระเบิงเฮียสะเลย
มา
เป็นจังไดก็ว่า
ไปซอยไปจับ จับ
เฮ้อ แล้วโหลด เรื่องหยังสิเฮ็ดครับ
ใหญ่ก้อนเดี๋ยวใหญ่ก้อน เดี๋ยวพอจัดหนักเลย
สิมาให้มิ่งเฮ็ดจังไดมิ่งวะ
ถอยอุ้ย แล้วไปไหนมันนี่
อบอ้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้แสงแดดก็แห้งแห้งพี่น้อง ห้อนคักห้อนแน่ ไขมันละลายเลยข่อย น่าจะละลายไปประมาณ2 ขีด
2 ขีด
โอ้โหเอาอีกแล้วกับมัดหญ้านี่เนาะไม่ต้องเลยถอย เอาเจ้าว่าเจ้าสีแล้วว่าเวียกเจ้ามือนี่เอา กวนป่วนซ่าแสบ มีทุกรสชาติ ทุกรูปแบบ ช้างน้อยเชือกนี้นะคะ สร้างตลกกับแมนครับ เอ้ยเอ้ย ขอบคุณ ที่ ทำให้ FC หลายท่านได้หายเครียดนะคะ มิ่งบอก ไปไป เอาอีกแล้วไปอีกแล้วละบ่แล้วดอกเจ้าเอ้ย บ่แล้วดอก ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้ CF หญ้า หวานหญ้ากับแก้ อ้อยหวานหวานให้กับ น้องๆช้างนะคะ ขอให้มีความสุขขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ
อุ้ย
แน่ๆสิเอามาเล่นอีกแล้วเด้นี่บ่เอาบ่เอาพุ่นมัดหนึ่งกับสะอยู่พุ่น อู้อู้อู้ อือ เอา นั่น จะเล่นมากกว่านะเล่นมากกว่ากิน ไปอีกแล้วเด้อพ่ออ้วนเอ้ยไปอีกแล้วเสียเอามาสะเล่นได้นั่นจัดการเลย
เอา เอา ดื้อ อันนี้ดื้อบ่ ดื้อบ่ ดื้อบ่ ฮะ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 
ทำโทษ
ฮะ
ดื้อคักดื้อเนี่ยเอา
เนี่ย เอา
ได้อะไรมา ได้หยัง
อร่อยมากเลยครับก่อน ให้ดมกินก่อนให้ดมกินก่อน
ขนมตาล
ให้ดมก่อน อร่อยไหมครับก่อนโอ้ยลองลองลองสิ
เฮ้ย ไปตลาดมาเมื่อเช้านะคะตั้งแต่เช้าคุณเห็นขนมตาล เลยซื้อมาฝากแหนมตุ่ม
ครับผม
อ่ะครับก่อนลูก คร
ครับพี่
ั บ
ต่ำๆสิต่ำๆสิ ต่ำๆ ต่ำ
อดกันไม่เลิกนะคะ กับขนมตาลนี่
นั่งลง
เอ้า
นั่ง
ก้นโด่งเลยนะมิ่งนะ
นั่ง
อ่อนช่อยเป็นบ่
นั่ง
ไหนทำยังไง มารยาทไทยอ่ะ
นั่งก่อน
ย้อนแยะแม่
ครับก่อนครั
ครับก่อน
บผมครับก่อนลูก
ครับก่อน
ครั
ครับ
บ
ย้อนแยะ
ลุกเลย
ครับ
ไม่รอเลยเข้าไปเข้าไปเข้ารอ
หู
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เขียด
เปลี่ยนไป
พวกกินก็ได้เด้
ครับ ถือถุง เอา
กะจิกินทุกอย่างทุแนวโพด เหลือไว้ให้คนกินเนี่ยเด้อ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง
อ่ะนั่งคุยกันครับ
ลงนั่งดิ
อ่ะนั่งลง
นั่งลง ลงดิ
เออ
แซ่บป่ะ
แซ่บบ่บัดนี้
เอาลงก่อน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  ลงลง ลง
นั่งลง
ลง
นั่งลง
ลง
เอ้ย ปังงางเลยครับ อ่ะลุกขึ้นบัดนี้มานอนกินจังใดลุกขึ้นอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ถีบคอซะเนาะไว้เนาะ
หนึ่ง สองสาม อ่ะลุกเร็วลุกเร็ว คุณแม่ก็ยืนมองแบบ ยืนมองอยู่ไกลๆมาอยู่ในบ้านเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่น
โอ้
แนมเบิ่งลูกชายว่า
แกล้งพ่อบ่แกล้งเหรอ
สิไปป่วนแนวใด
ฮะ
สิไปแสบแนวใด
โอ้ยไม่เอา แกล้งเลยนี่ เย็นเย็นมึงดูขาดูขาดูขา ดูขาพ่อแกล้งพ่อใช่ไหมนี่
เอามาทำไมเอามาเอามา
อย่า
เออ เออเออ เออเออ <coughs> แซ่บบ่ครับ ติดใจขนมตาลครับขนมครกบ่มีได้กินขนมตาลก็เอาครับ ดีคือกันครับผม
ลุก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  มามามา
ไปแล้ว
โอ้ยไปไหนนั่น
โอ้โหโอ้โห
ไปไหน
โอ้โห
ไปไหน ดีใจดีใจ
มาถูครับขั้นครับ
ออกไปเลยออกไป ไปเลยพี่
ที่ไหนได้มารับพ่อเปานะครับรับพ่อ
มาพี่
เปารับแม่เจี๊ยบครับผม
เขาขาคนนี้
มีหยังมาฝากหลาบ่ครับ น้ำขิงตื่นไปนั่นน้ำขิง ฮะ ฮะเออเออ
ยังฝากผมนะครับ
มีอะไรมาฝากผมบ้างครับ
อันนี้ มันมียังฝากผมเลย นี่ครับมือจะใบตอง กินใบตองครับ
ใบตองกินบ่
กินมา เย็น
โอ้เก็บให้แล้วเออเอาใส่กระเป๋าเสือเลยเออ
เก็บมา
เก็บ
อันนี้เอา ทีนี้เก็บมาเก็บ เก็บสิเนี่ยทีนี้
เอาใส่กระเป๋าเสือเอาใส่กระเป๋าเสือเออ
เอาไปเก็บไป เก็บไปเก็บไหม มาไป
มืออะไรไงครับมันใส่บ่ได้
ขอบคุณคุณแม่โบนะครับผมคุณแม่โบนะครับผมสำหรับ นมเม็ด ที่ มีแคลเซียมผสมเพื่อป้องกันฟันผุนะฮะ ครับผม ครับผมกัน
<laughs>
เออกระเป๋ามาแล้วกันนะ
ไปบ่
มาทั้งพี่ครับมาทั้งพี่เลยเนาะ
โอ้ยห่อนแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ครับพี่
เฮียแตกเฮียแตน
เอาเอาเอา เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
มา เร็วมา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 
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยค่ะ
มามามา
พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า
มายิงกับมาเลย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับก่อน